สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเล่นเกม Lineage สอง Revolution สำหรับวันนี้นะครับ จะมาชวนคุยหลังจากที่ผมเล่นได้ถึงเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ สำหรับ patch ปัจจุบันเนี่ย เลเวลสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยก็จะมาพูดคุยกันว่าตั้งแต่ช่วงเวลาเริ่มเล่นจนถึงตอนนี้เนี่ย ทำกิจกรรมอะไรมาบ้างนะครับ แล้วการที่เล่นถึงเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ ภายในระยะเวลาเดือนเศษเนี่ย เพราะเกมนี้เปิดให้เล่นตั้งแต่ประมาณวันที่ สิบสี่ มิถุนายน จนถึงตอนนี้ก็ประมาณเดือนนึงกับไม่กี่วันเองนะครับ การได้เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยช้าหรือเร็วหรืออย่างไรนะครับ แล้วหลังจากนี้จะทำอะไรต่อนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ ถามว่าเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ ภายในเวลาเดือนเศษเนี่ย ช้าหรือเร็ว อันนี้ผมบอกว่าจริงๆไม่ได้เร็วนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเลเวลเอ่อ อยู่ครึ่งทางนะครับ ประมาณ หกสิบ เนี่ย ก็เห็นคนเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ กันเยอะแล้วนะครับ ไล่ดูแต่ละหน้าแต่ละหน้าไปเนี่ย ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เยอะแล้วนะครับ เกมนี้จริงๆเนี่ย ในช่วงเลเวล หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด เนี่ย จะเน้นให้การให้ทำ quest ต่อเนื่องนะครับ ก็แทบจะไม่ต้องคิดอะไรมาก คือทำ quest ต่อเนื่องไปเลย เลเวลก็ขึ้นดีอยู่แล้ว ตีมอนก็ตีง่ายนะครับ ก็เล่นจริงๆประมาณ สองสาม วันก็เลเวล สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ แต่หลังจากเลเวล สามสิบเอ็ด เปลี่ยนอาชีพมาเนี่ย รูปแบบเกมจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ก็คือ quest เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะหยุดเป็นช่วงๆ ซึ่งตรงนี้หลายคนก็คงทราบแล้วนะครับ ซึ่งในช่วงเวลานี้แหละเราจะต้องไปหากิจกรรมอื่นทำ ซึ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เลเวลเนี่ยขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เร่งในส่วนของเลเวลเลยนะฮะ ทำไปตามกิจกรรมที่เกมมีในแต่ละวันเลยนะครับ อย่างแรกเลยปัจจัยหลักเลยนะ ปัจจัยที่ทำให้ ในส่วนของเลเวลขึ้นมาได้ภายในเวลาเดือนเศษนะฮะ อย่างแรกก็คือการหา Monster Core นะครับ Monster Core นี้เนี่ย ผมเคยทำคลิปแนะนำเทคนิคการหา Monster Core ไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้รับชมสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับ ถามว่าการหา Monster Core มีผลต่อ เลเวลอย่างไร จากการตี monster เหรอ อันนี้ตอบว่าไม่ใช่นะฮะ เพราะว่า monster ที่เราไปตีเนี่ยอาจจะเลเวลน้อยกว่าเราประมาณ ห้า นะครับ ประมาณไม่เกิน ห้า นะครับ เอ่อ มันจะได้เลเวลไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ เลเวลไม่เยอะอยู่แล้ว แต่ที่มันได้จริงๆเนี่ย มันมาจากผลทางอ้อม เพราะเวลาเราปล่อยฟาร์มทิ้งไว้เนี่ย สิ่งที่เราได้มันก็คือในส่วนของม้วน quest นะครับ ซึ่งตรงนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว ในเกมเกมนี้นะครับ ค่าประสบการณ์ และเงินที่ได้มากที่สุดเรียงลำดับ สาม อย่างมีดังนี้ครับ อันดับหนึ่ง ได้ค่าประสบการณ์และเงินมากที่สุดก็คือม้วน quest เกรด A ผมไม่พูดเกรด S นะ เกรด S นี่ซื้อใน shop ผมจะพูดเฉพาะเกรด A ที่เราได้ฟรีเป็นหลักนะครับ ก็คือการทำม้วน quest ได้ค่าประสบการณ์เยอะที่สุดต่อครั้งนะครับ แล้วก็รองลงมาก็คือได้เงินเยอะนะครับ ก็วันละห้าครั้ง อา อาจจะไม่จำเป็นต้องไป reset เพื่อจะทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เปลืองไดอาแดง ก็คือทำตาม flow ที่เขาให้มาฟรีๆ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ลำดับสอง ก็คือ quest รายสัปดาห์ ซึ่งสามารถทำได้ สิบห้า quest ต่อวัน นะครับ สิบห้า quest ต่อวัน อันนี้ก็จะได้ค่าประสบการณ์ มากเป็นระดับสองนะครับ แต่เงินก็จะ drop drop ลงมา ห่างกับม้วน quest เยอะเลยนะครับ แต่ตรงนั้นเงินเราไม่ต้องสนใจ เราสนใจในส่วนของ ค่าประสบการณ์เป็นหลักนะครับ ส่วนอันดับสาม ก็จะเป็น quest รายวันนะครับ ตรงนี้กดทิ้งไว้ได้นะครับ นับเวลาถอยหลังก็จะจบเองเราได้เองหรือเป็น quest ทับซ้อนกับ quest อื่นเราก็จะได้อัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้น สาม quest นี้แหละ สาม รูปแบบ quest นี้แหละ จะได้ค่าประสบการณ์มากนะครับ ทุกวันผมก็จะทำจบในส่วนของ สาม quest นี้แหละ ม้วน quest quest รายสัปดาห์ แล้วก็มา quest รายวันนะครับ และบางทีก็จะไปปิดท้ายด้วย ตัว dungeon อี เอ็กซ์ พี นะครับ แค่นี้พอแล้วครับ ฟรีๆต่อวัน นะครับ ฟรีๆต่อวัน มันก็สามารถทำให้เราเลเวลขึ้นมาได้ประมาณ สอง เลเวล เกือบเกือบสาม เลเวลแล้วนะครับ เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกวัน ผมว่าภายในเวลาเดือนเศษๆเนี่ย ก็สมเหตุสมผลที่จะขึ้นถึงเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่แล้ว นะครับ โอเค ทีนี้ถามว่าตอนนี้ถึงเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเนี่ย <coughs> จะทำอย่างไรต่อ จริงๆเกมนี้เนี่ย เลเวลเนี่ย มันก็แค่เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราผ่าน อี เอ็กซ์ พี หรือผ่านกิจกรรมต่างๆเท่านั้นเองนะครับ แต่สิ่งสำคัญอยู่ที่ไหน สิ่งสำคัญอยู่ที่เรื่องของค่าพลังต่อสู้ครับ อยู่ที่ค่าพลังต่อสู้แล้วก็ในส่วนของ stat ต่างๆนะครับ อย่างเกณฑ์พลังต่อสู้ สองแสนเก้าหมื่น แต่พลังต่อสู้ผมมี สามแสนหกหมื่น สูงกว่ามากเนี่ย เป็นเพราะว่าเราต้องไปทำในส่วนต่างๆนะครับ บางคนมองแต่ว่าต้องหาชุด top ต้องบวกเยอะๆ อันนั้นผมไม่เถียงฮะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณมีชุดธรรมดาและคุณอัพถึง เอส อาร์ แล้วคุณบวกไปพอๆของผมเนี่ย พลังไม่ได้ต่างกันมากเลยนะฮะ ไม่ได้ต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญเลย แต่ที่ถ้ามันจะต่างกันจริงๆ มันจะต่างกันเรื่องของการไปทำเสริมเรื่องอื่นๆนะครับ นะครับ อย่างเทคนิคการเพิ่มพลังต่อสู้ ผมก็เคยเพิ่มเคยทำคลิปบอกเอาไว้แล้ว สามารถรับชมย้อนหลังได้เหมือนกัน แต่ถ้าให้พูดสรุปก็คือ เราก็ต้องเน้นในเรื่องของการอัพค่าต่างๆ ที่เป็นปัจจัยในการเพิ่มค่าพลังต่อสู้ ซึ่งมีหลายส่วนมากๆนะครับ ทั้งในเรื่องของเอ่อการอัพ skill นะครับ หลายคนถามว่า อัพ skill อย่างไรดี ผมบอกอย่างนี้เลยนะฮะ skill เนี่ยผมไม่คิดมากเลย โดยเฉพาะ skill ติดตัวเนี่ยผมไล่อัพหมดเลย เห็นไหมฮะ พยายามไล่อัพหมดเลย ถามว่าทำไมต้องไล่อัพหมดเลย เพราะมันมีผลต่อค่า stat พื้นฐานตัวละครและบางตัวเพิ่มพลังต่อสู้ด้วย ผมไล่อัพหมดเลย ส่วน skill เรียกใช้ skill เรียกใช้ผมเอาที่ใช้งานจริงนะครับ ก็คือสอง skill นี้นะครับ ส่วน skill buff ผมก็จะเลือกที่เหมาะสมนะครับ อย่างกรณี Blade Dancer ที่ผมเล่นเนี่ย เมื่อก่อนถือหอก ผมก็จะอัพตีเร็ว เพราะหอกมันตีแรงอยู่แล้วไง เราก็อัพตีเร็วให้มันเร็วขึ้น ส่วนตอนนี้เปลี่ยนมาถือดาบคู่ ก็เปลี่ยนมาใช้ buff ตีแรง ก็คือเน้นความรุนแรง เพราะดาบมันก็ตีเร็วอยู่แล้ว อ่า มันก็ถือว่าเลือกใช้ให้สอดคล้องกัน เท่านั้นเองนะครับ อัพ skill แล้วก็อัพ rune นะครับ rune ผมก็ไล่อัพมานะครับ ก็เอ่อก็จนถึงหน้าที่ห้าเนี่ยก็เลเวลเจ็ดหมดแล้ว แต่หน้าที่หก หน้าที่เจ็ด หน้าที่แปด ก็ยังอยู่ที่เลเวลห้ากับสี่นะครับ อันนี้เลเวลหน้าที่เก้ายังอัพไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องให้เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบห้า ต้องต้องรอ patch ใหม่นั่นเองนะครับ โอเค ตัวนี้มันก็เพิ่มค่าพลังต่อสู้แล้ว ถูกไหมฮะ จริงๆปัจจัยมันมีเยอะนะ ในเรื่องของสัตว์เลี้ยงก็ด้วยนะครับ สัตว์ขี่นะครับ ม้า บางคนมีถามมาอีกว่า จะเน้นม้าหรือเน้นหมีดีนะครับ หมีเพิ่มค่า stat ในกลุ่มโจมตีเป็นหลักนะครับ ม้าเพิ่มค่า stat ในกลุ่มป้องกันและเลือดเป็นหลักนะครับ ผมเลือกม้า ถามว่าทำไมเลือกม้า เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการอัพ Monster Core การอัพ option ในอุปกรณ์ การอัพหินสะกดในส่วนของ option เสริมในหินสะกดนะครับ พวกนี้ผมเน้นค่าโจมตีกับ critical เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ เป็นส่วนใหญ่เลย เพราะฉะนั้นในสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมก็เลยเลือกม้าเน้นป้องกันขึ้นมาบ้างนะครับ เน้นป้องกันขึ้นมาบ้าง แต่ไม่ใช่ว่าหมีเนี่ยเราจะไม่ได้นะ เราก็จะได้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากสัตว์ที่เราไม่ได้ขี่นะครับ โอเค ก็สัตว์เลี้ยง elixir ก็เหมือนกันนะครับ ทำได้ก็ทำนะฮะ จริงๆมีหลายปัจจัยเลยนะ ตรงนี้ไปหาดูคลิปย้อนหลังได้ในเรื่องของปัจจัยเพิ่มค่าพลังต่อสู้ อย่าเน้นแต่เพิ่มพลังต่อสู้ต้องดูค่า stat เราด้วยนะครับ พยายามอัพค่า stat อย่าสเปะสปะ คุณหาที่มันเป็นตัวหลักอะที่คุณอยากได้จริงๆอะอย่างเช่นผมอยากได้โจมตีเป็นหลัก critical รองลงมา แล้วก็ป้องกันรองลงมา เพราะฉะนั้นนะครับ ในส่วนของ ในส่วนของอ่ะผมจะให้ดูว่าผมอัพไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดอย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยให้ดูหินสะกดก่อน หินสะกดนี่ดู option เสริมนะ option เสริมคือตัวอักษรตัวเล็กบรรทัดล่างเห็นไหมโจมตีกายภาพโจมตีเวท เห็นไหม critical โจมตีอีกแล้ว critical อีกแล้ว โจมตีอีกแล้วอ่ะมาดูหมวกบ้าง ป้องกัน พลังชีวิตอ่ามีโจมตีเน้นดูดูบรรทัดโจมตีนะ เพราะผมบอกแล้วผมเน้นโจมตีป้องกันนะครับ แล้วก็ critical อ่านี่ป้องกัน อ่านี่เพิ่มอัตรา damage critical นี่ป้องกัน อ่านี่ป้องกัน อ่าต้านทาน critical อะไรที่เกี่ยว critical นะฮะผมก็เอาหมดนะป้องกัน ป้องกันเห็นไหมฮะ อ่านี่โจมตี โจมตี โจมตี เพิ่ม damage critical โจมตี โจมตี อ่าดูแถมอีกอันแล้วกัน อ่า เป็นการเปิดของให้ดูเลยนะฮะ โจมตี ป้องกัน โจมตี ป้องกัน โจมตี อ่า เครื่องประดับก็ทำนองเดียวกันเลยฮะ ก็มีป้องกัน ป้องกัน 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 อ่า เห็นไหมฮะ มีป้องกันหมดเลย เห็นไหม มีต้านทาน critical ป้องกัน ต้านทาน critical นะครับ อีกชิ้นหนึ่งชิ้นสุดท้ายแล้วกัน โจมตี เห็นไหมฮะ ป้องกัน โจมตี ป้องกัน โจมตี อ่า นะฮะ เพราะฉะนั้น ในส่วนของเราชัดเจนอยู่แล้วว่าเราต้องการโจมตีเป็นอันดับหนึ่ง ป้องกันอันดับสอง critical อันดับสาม เพราะฉะนั้นพวก option เสริมหินสะกดเราก็ต้องใส่ในสิ่งที่เราต้องการ จะไม่ใส่ option ที่มันสเปซสปะนะครับ เมื่อหินสะกดเรียบร้อย เราก็มาดูในส่วนของ option เสริมในตัวอุปกรณ์ อุปกรณ์เห็นไหมฮะ option เสริมก็มีป้องกันอีกแล้ว ป้องกันกายภาพ ป้องกันเวท เห็นไหมฮะ โจมตีและ โจมตีกายภาพ โจมตีเวท เห็นไหม รองเท้า โจมตีกายภาพ โจมตีเวท เห็นไหมครับ คือเราเน้นโจมตีเราก็โจมตีหมด โอเค อันนี้ option เสริมผมก็มีไว้บ้าง ดูดเลือดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นใส่หินสะกดก็เน้นโจมตีป้องกัน critical option เสริมในอุปกรณ์ก็เน้นเหมือนกันนะครับ ต่อไปในเรื่องของเอ่อการอัพ rune แน่นอนผมก็ต้องเน้นอัพในส่วนของของสิ่งที่เราอยากได้นะฮะ แต่ว่าในส่วนของสมุดภาพ monster นะครับ สมุดภาพ monster ผมก็เน้นอย่างเหมือนเดิมอีก เห็นไหมฮะ complete ไปแล้วหนึ่งอันก็คือป้องกัน ส่วนโจมตีตรงนี้ยังไม่เต็ม เลเวลแปด แล้วก็ critical ก็เลเวลแปด เห็นไหมฮะ คือผมจะทำอะไรเนี่ยให้มันเป็นทิศทางเดียวกันให้หมดนะครับ มันก็เลยจะเข้มมากเลยในเรื่องของค่าพลังต่อสู้ป้องกันและก็ critical นั่นเองนะครับ ก็คือทำไปทิศทางเดียวกันอย่าสเปซสปะนะครับ ก็โอเค ตรงนี้ก็พอเป็นแนวนะสำหรับบางคนที่ที่มีถามเข้ามาว่าเออจะอัพอะไรดี skill จะเอาอะไรดีเนี่ย ผมก็เลยแนะสั้นๆแล้วกันว่าชัดเจนไปเลยฮะ ต้องการค่าอะไรก็เน้นค่านั้นไปเลยในในทุกๆจุดที่เราใส่ได้นะ อย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อตะกี้นะครับ เออ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องว่าเลเวล ยี่สิบ แล้วจะทำอย่างไรดีนะครับ ตอนนี้กิจกรรมหลายๆอย่างเนี่ยเราก็ต้อง อ่า อาจจะไม่ได้พึ่งในส่วนของเลเวลแล้ว อ่า ในส่วนของค่าประสบการณ์แล้วนะครับ แต่อาจจะยังมีทำ quest อยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องการเงินไงฮะ ต้องการเงินที่จะใช้เงินเนี่ย อาจจะตึงๆบ้างหลายคนนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณทำม้วน quest ทำอะไรเนี่ย คุณได้เงินประมาณแสนสองแสนต่อวันอยู่แล้ว ในการเอามาอัพของนะครับ เพราะว่าจากม้วน quest มันได้เงินเยอะสุดอย่างที่ผมบอกตอนแรกไงนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะ เมื่อเลเวลสูงขึ้นมาเนี่ย อย่างผมตอนนี้เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย การหาเงินหรือหาอะไรเนี่ยจากกิจกรรมที่ทำเนี่ย มันได้เยอะนะครับ มันได้เยอะ แต่ว่าโอเคแหละ มันก็ใช้จ่ายเยอะอยู่แล้ว เพราะเราต้องเอาไปอัพชุดอัพอะไรนะครับ ในการหาของด้วย อ่ะ แถมเรื่องการหาของแล้วกัน เมื่อเราอยู่ในส่วนของ เอ่อ เลเวลสูงขึ้นสามารถเข้า dungeon รายวันในระดับยากมากเนี่ย ของเราจะได้ครั้งละสี่ชิ้นนะครับ หรือถ้าเราพอมีไดอาแดงหมุนเวียนเนี่ยนะครับ จากการซื้อแพ็กเกจรายวันหรือแพ็กเกจ ความก้าวหน้าหรือความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะมีในส่วนของ เอ่อ เข้าไปรีในด่านอื่นที่เรา เอ่อ ยังไม่ถึงก็เสียไดอาแดงไปได้ เราก็จะได้มาครั้งละสี่ ซึ่งครั้งละสี่ต่อวันก็ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะ ในขณะเดียวกัน พวก dungeon อุปกรณ์ระดับยากมันก็ให้ของดีๆเราเยอะนะครับ พวก เครื่องประดับ พวกอุปกรณ์ หรือแม้แต่น้ำยาขัดเงานะครับ ก็สามารถเอามาเพิ่มได้ เพราะฉะนั้นคนที่เลเวลสูงขึ้นเนี่ย การหาของหรือการอัพของเนี่ย จะไม่ค่อยตึงเหมือนตอนเลเวล น้อยๆแล้วนะครับ ทีนี้กิจกรรมของผมที่จะทำต่อไปนี้ก็คือเป็นเรื่องของการบวกแล้ว คือพยายามบวกให้มันดีที่สุดนะครับ อ๋อ พอพูดถึงการบวกนะ ผมมีอะไรจะบอกนิดนึง เคยสังเกตไอ้เครื่องหมายสายฟ้าที่อยู่ข้างดาบไหมฮะ บางคนเครื่องหมายสายฟ้ามันจะไม่เปล่งแสงแบบนี้นะ แต่ยังไม่เปล่งแสงแบบนี้นะครับ ของผมเนี่ยตอนนี้เริ่ม เริ่มเปล่งแสงแล้วนะครับ เริ่มเปล่งแสงแล้ว เรากดเข้าไปดูนะครับ อ่า มันจะเปล่งแสงเนี่ยตั้งแต่ อ่า เลเวลแปด นะครับ คือถ้าเรามีอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่เราใส่ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ อุปกรณ์สวมใส่หรือเครื่องประดับเนี่ย ชิ้นไหนก็ได้ ถ้าเราบวกตั้ง อ่า บวกแปด ครบเจ็ดชิ้นนะครับ บวกแปด ครบเจ็ดชิ้นเนี่ย เราก็จะได้ค่า stat เหล่านี้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีโจมตีเวท โจมตีกายภาพ ป้องกัน เวทป้องกันกายภาพ พลังชีวิตมานา เพิ่มขึ้นมาจากฐานเดิมเนี่ย ศูนย์จุด ห้าเปอร์เซ็นต์ มีบวกแปด เจ็ดชิ้นนะ บวกแปด เจ็ดชิ้น แต่ตอนนี้ผมมีบวกเก้าแล้ว มีบวกเก้า เจ็ดชิ้น เราก็จะได้อัพมาเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีบวกสิบ เจ็ดชิ้น เราก็จะได้เพิ่มมาเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่าเพิ่มทีละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มจากตั้งแต่บวกแปด เป็นต้นไป เพราะฉะนั้น ใครที่ตั้งเป้าอยากจะบวกเนี่ย ผมแนะนำบวกให้ได้ถึงแปดนะครับ ประมาณสัก เจ็ดชิ้นก็จะได้โบนัสตรงนี้เข้ามานะครับ อ่า ทีนี้ถามว่าใบบวกเกมนี้หายากไหม ไม่ยากนะครับ ผมไม่ ไม่ ไม่ได้ซื้อเลยนะ พวกใบบวกธรรมดาเนี่ย ฮะ ใบ ใบบวก ในส่วนของใบบวกระดับพรนี่ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ผมได้จากการทำกิจกรรม แต่ใบบวกธรรมดาเนี่ยไม่ได้ซื้อเลยฮะ เพราะว่ามัน drop จากการทำ quest หรือว่าการหา monster core โดยเฉพาะการหา monster core อะนะครับ การหา monster core เนี่ย drop ใบบวกเนี่ย drop ดีมากเลยนะฮะ นี่ผมใช้ไปเยอะแล้วนะ อย่างกรณีเนี่ยใบบวก ใบบวกชุดเนี่ยมีตั้ง สี่สิบห้าสิบ ใบเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมบวกไปหมดแล้วนะครับ ใช้ไปเยอะแล้ว drop ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่ปล่อยฟาร์มทั้งคืนเนี่ยจะมีโอกาสได้ใบบวก และถ้าโชคดีเนี่ยก็จะได้นี่ฮะ หินกันแตกมาหนึ่งเม็ด ก็ drop เหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ไม่ drop นะครับ กับ monster ที่เราตีฟาร์มนี่แหละ เลเวลน้อยกว่าเราไม่เกินห้าเนี่ย ประมาณโดยประมาณอ่ะ อ่า ได้อยู่แล้ว หรือแม้แต่เนี่ยพวกหิน หินเลื่อนขั้นก็ได้นะครับ มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่ drop นะครับ แต่ยากกว่าเท่านั้นเองนะครับ ก็ใบบวกได้มาก็ตอนนี้ก็ต้องบวกแล้วครับ ต้องบวกอย่างเมื่อเช้าเนี่ย หมวกนะฮะ หมวกบวกเก้าดีๆ บวกอีท่าไหนไม่รู้เหลือบวกสี่ <laughs> ก็ไม่เป็นไรฮะ บวกมันลดลงก็ไม่เป็นไร ก็คิดในแง่บวกว่าเราก็อย่างน้อยเราก็ได้เศษหินกันแตกมาครั้งละสี่ชิ้น เดี๋ยวรวมกันร้อยชิ้นก็ได้มาหนึ่งเม็ดแล้ว เอาไว้เสริมกันแตกนะครับ ก็คิดบวกไว้นะ จะได้ไม่หัวร้อน <laughs> นะฮะ ก็พยายามบวกให้ให้เยอะขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้กิจกรรมคงไม่มีอะไรมากแล้วนอกจากการเสริม เพราะฉะนั้น คนที่เล่นช่วงแรกๆเนี่ยที่คิดว่าอยากจะหาชุด top หรืออยากจะบวกให้ได้เยอะๆเนี่ย ผมขอบอกเลยว่าถ้าพูดถึงเรื่องบวกเนี่ย พยายามบวกให้ได้แปดแล้วกัน ถ้าเกิดคุณไปฟาร์มได้ใบบวกมาเยอะๆ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อใบบวกนะ เพื่อจะเอาค่า stat ที่ผมบอกเมื่อกี้ ค่าโบนัสพิเศษตรงนี้นะครับ แต่ในส่วนของชุด top เนี่ย ค่อยๆหาดีกว่าครับนะ ค่อยๆหา หาหลังจากคุณเลเวลตันแล้วก็ยังไม่สายนะครับ เพียงแต่ว่าชุดปัจจุบันเนี่ยคุณควรจะอัพให้เป็น เอส อาร์ ที่คุณใส่ และพยายามใส่เป็นเซตนะครับ เอ่อ ตรงนี้แถมนิดนึง ในส่วนของเครื่องประดับ มีคนถามผมว่าทำไมใส่เซตนี้ ทำไมใส่เซตนี้ ใส่เซตไหนดี จริงๆ ผมไม่ค่อยเน้นนะ เครื่องประดับอ่ะ เพราะว่า เอ่อ เซตไหนครบผมก็ใส่ก่อนอ่ะเออส่วนใหญ่ผมไปเน้น re option มันมากกว่านะครับไปเน้น re option ที่เราอยากได้มากกว่านะก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยจะเน้นเรื่องเรื่องอุปกรณ์พวกเอ่อเครื่องประดับเท่าไหร่แต่ว่าบางคนอาจจะเน้นอาจจะบอกว่าเอ้ยเซตนี้มันอาจจะเหมาะจะเหมาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็น stat ตัวหนึ่งจากหลายๆตัวที่เราควรจะไปอัพให้มันไปในทิศทางเดียวกันอย่างที่เคยพูดตอนต้นนะครับ โอเคต่อไปสิ่งที่ตั้งเป้าว่าจะทำต่อนั่นก็คือการหา rare skill นะครับการหา rare skill ก็คือ skill ตัวที่ห้านั่นเองบอสประจำ map พวกนี้แหละนะครับก็อย่างเช่นโล่พลังสมบูรณ์นะครับก็จะเป็นลักษณะของการเพิ่มค่าพลังป้องกันนะครับ อย่าง อันนี้ก็โล่พลังสมบูรณ์ บุกปะทะฟื้นฟูก็ heal นะครับ heal เพิ่มเลือดนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันนึงมันก็จะอยู่ในบอสของ clan นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อุกาบาตถล่ม อ่าอุกาบาตถล่มนะครับก็อุกาอุกาบาตถล่มนี้จะเป็นในส่วนของเอ่อ rare skill ตัวเดียวนะครับที่ให้เรื่องของการโจมตีแบบกลุ่มนะครับ ก็บางคนก็บอกว่าไปตีบอส clan แล้ว หลายรอบยังไม่ได้จริงๆผมก็ตีหลายรอบนะกว่าจะได้ตีหลายรอบอ้อเอ่อถ้าเกิดว่าเป็น ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นปัจจุบันตอนนี้เนี่ย dungeon clan เนี่ย มันจะมีถึงระดับยากนะครับซึ่งระดับยากเนี่ย มันจะ drop drop ดีกว่า นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะลุ้นในส่วนของเอ่อ rare หน้า rare skill อุกกาบาตถล่มเนี่ยลุ้นตีระดับยากเนี่ยจะมีโอกาสได้สูงกว่าระดับอื่นนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะได้จากตรงนี้แหละแต่ก็ไม่ใช่ว่าได้ทุกครั้งนะ ไม่ใช่ว่าได้ทุกครั้งนี่ผมก็ตีหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะเพิ่งได้มาสามชิ้นเองนะครับก็หมายมั่นปั้นมือมากเลยว่าจะเอาตัวนี้ให้ได้เพราะคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับสายเราเยอะที่สุดแล้วนะครับ ก็คือเป้าหมายที่วางไว้แหละว่าอยากจะ มีในส่วนของ rare skill เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเพราะว่า ตอนนี้เราต้องเน้นอัพค่ากายภาพให้พร้อมนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมใช่ไหมยี่สิบแปดกรกฎาคมก็จะมีศึกป้อมปราการอัพเข้ามาผมไม่รู้ว่าเขาจะอัพเรื่องเอ่อระดับเลเวลด้วยหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเขาขยายเลเวลด้วยเนี่ยก็จะดีมากแต่คิดว่าน่าจะยังนะครับเพราะว่า ถ้าถึงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมจริงๆเนี่ยมันก็เท่าว่าเกมนี้เปิดมาได้ประมาณเดือนครึ่งอ่ะ มันก็อาจจะยังเร็วไปมั้งที่จะขยายระดับเลเวลนะฮะแต่ก็ไม่แน่นะก็แล้วแต่ทางแอดมินผู้ให้บริการเว็บนะฮะแต่ที่แน่ๆศึกป้อมปราการเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องเสริมแกร่งตัวเราให้ให้แข็งแกร่งพอนะครับ ต่อไปเป็นพวกของการเก็บตก เก็บตกทุกอย่างเลย นะครับก็อย่างเช่นเก็บตกในส่วนของ เอ่อ หลายๆสิ่งหลายอย่างเก็บกันอีกเยอะแล้วฮะ ใช้เวลาเยอะเลย สมุดภาพ monster ก็คือต้องไปไล่เก็บย้อนหลังเอานะครับ บางคนที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ อย่าไปไล่เก็บย้อนหลังไกลๆนะครับ เอาที่มันอยู่ใน map เดียวกับที่คุณอยู่ตอนนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณย้อนหลังไปเก็บเลเวลน้อยกว่ามากๆเนี่ย มอนเลเวลน้อยกว่ามากๆเนี่ย คุณจะได้ไม่คุ้มกับเวลาที่เสียไป นะครับ อย่างเช่นม้วน quest ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญเนี่ย คุณจะได้ม้วน quest ที่เลเวลต่ำมากซึ่งไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะฟาร์ม monster core ที่อยู่ใน map เดียวกับคุณไว้ก่อน เพราะว่า based on ว่า เลเวลใกล้เคียงกับคุณอะนะครับ เดี๋ยวเลเวลตันเหมือนผมเข้าไปไล่เก็บย้อนหลังเอาก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะตอนนั้นก็ไม่ได้เน้นเรื่องประสบการณ์แล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่ drop drop นะ บางคนถามว่าไปตีมอนเวลต่ำๆ drop ไหม drop เหมือนกันฮะ ไล่เก็บตัวนี้นะครับ แล้วก็ไล่เก็บอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับ อย่างเช่น up level ของหินสะกด ในส่วนของอัพสัตว์เลี้ยง ในส่วนของ rune ในส่วนของ skill มีเยอะแยะจิปาถะที่จะต้องไปอัพเพื่อเพิ่ม ค่าพลังต่อสู้และ stat ต่างๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการบ่นบ่นพูดคุยไปแล้วกันนะครับ คิดว่าบางช่วงบางตอนน่าจะเป็นประโยชน์กับทางผู้เล่นซึ่งกำลังเล่นอยู่ตอนนี้รวมทั้งผู้เล่นใหม่ นะครับ ก็เล่นกันให้สนุกสนุกสำหรับเกมนี้นะครับ เพิ่งเริ่มมาได้แค่เดือนกว่าๆเอง คิดว่ายังมีอะไรอีกเยอะแยะนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเคยเล่นเซิร์ฟเกาหลีมาแล้วนะครับ ยังมีกิจกรรมอื่นๆรอเราอีกเยอะเลยนะฮะ เลเวลเนี่ยโอ้ไม่ต้องห่วงฮะ มีปาไปสองร้อยกว่าแน่นอนนะครับ และยังมีกิจกรรมให้ทำอีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ย นะ อย่าง หลายๆส่วนเนี่ยก็ยัง blank blank เอาไว้เยอะแยะเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ยังมี blank blank เอาไว้เยอะแยะ ที่แน่วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยศึกป้อมปราการเนี่ยปลดล็อกแน่นอนนะครับ เตรียมลุยกันได้เลย แล้วก็ยังมีอะไรเลยสนุกๆให้ทำอีกมาก อย่าไปซีเรียสนะครับ ก็เล่นกันก็ มีมารยาทนิดนึงนะครับ ก็อย่าไปตีอย่าไปอะไรใครที่เขาเอ่อกำลังเก็บเห็ดเก็บสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่าไปแย่งอย่าไปอะไรเลยนะฮะ เล่นสนุกสนุกดีกว่าเกมนี้นะครับ ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะ โอเคนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ